ารวะอาจารย์หมอเขียว อาจารย์ด็อกเตอร์หน่อยนะคะ และหมู่ผู้หมู่มิตรดีทุกท่านค่ะ พอดีขอรายงานตัวจะขอพยายามออกไมค์ก่อนค่ะ ดิฉันคือ สมนึกไรลักษณ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อนึกหรือชื่อทางธรรมแก่นเกสรค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดสภาวะที่ได้ไปเข้าค่ายที่ดอนตาลอย่างนี้ค่ะ มีอยู่ตรงตรงนึงที่ตรงที่เราลงไปเกี่ยวข้าวใช่ไหมคะ ไปเกี่ยวข้าวเสร็จ พอเกี่ยวไปเกี่ยวมาเรากะว่าจะวันนั้นตั้งตั้งตบะว่าจะทานข้าวมาถึงสิบโมงไม่ไหวก็เลยขึ้นก่อนอย่างนี้ค่ะ ก็นี่คือรายงานเท่านี้ค่ะ ดรอาจารย์ทุกท่าน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ออนออนขอโอกาสค่ะอ่าอายุแล้วก็จังหวัดค่ะอาสมนึก
ค่ะ
สวัสดีค่ะอายุ สี่สิบแปด ปีจังหวัดขอนแก่นค่ะ
สาธุค่ะ
จะ
ค่ะ
ขอบำเพ็ญเป็น
จิตอาสาครบคุ้น
จิตอาสาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ยังนึกอะไรไม่ออก
<laughs> อ้าวค่ะน้องใหม่นะคะเดี๋ยวท่านคุ้นๆท่านก็จะมีแลกเปลี่ยนเยอะกว่านี้นะคะเพราะจริงๆท่านอ่ะมีตอนนี้ก็คือมาเข้าหมู่ใหม่นะอ่ะอ่ะนึกก็จะบอกว่าเนี่ยมาเป็นน้องใหม่นะเนี่ยมาเรียนรู้เข้ากับหมู่กลุ่มใหม่นะคะเนี่ยไปค่ายก็ได้ผมทรงใหม่มาด้วยนะคะ
ค่ะท่าน
ค่ะอนุโมทนาค่ะนึก